สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกครั้งนะคะ กลับมาพบกับช่อง <laughs> อยากจะบอกว่า วันนี้ก็ได้เปลี่ยนชื่ออีกรอบหนึ่งนะคะ <laughs> เพราะว่าคือยังไม่แน่ใจว่าจะใช้ชื่อไหนดีนะคะ เพราะว่าเเวลาเข้าไปในกลุ่ม ไลฟ์ของเพื่อนๆนะ บางคนก็บอกว่าเพื่อนใหม่เงี้ยเขาก็จะอ่านว่า เอ่ออี แล้วเขาก็จะบอกว่าเขาไม่กล้าเรียกอะค่ะเขาไม่กล้าเรียกชื่อว่าอีหอมทั้งนั้นที่เขาอ่านออกอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็เลยบอกว่าเออ ลองเอาที่แบบว่า เอาเรียกง่ายๆนะคะ แล้วก็เอาชื่อเล่นเราก็เป็น Namhorm DK Channel แทนนะคะ เราก็จะมาเมาส์มอยต่อจาก story ครั้งที่แล้วนะคะ ครั้งที่แล้วเราก็ ถึงช่วงที่ ไปรับลูกสาว มาอยู่ที่เดนมาร์ก พอหลังจากที่เราเอ่อ เอาลูกขึ้นมาเนาะ ก็เป็นอะไรที่ ก็แอบตื่นเต้นนะคะ แอบตื่นเต้นเพราะว่าแม่เองภาษาก็ภาษา Danish ก็ยังไม่กระเตื้องเนาะ แล้วก็ตอนแรกเลยนะคะเออ จริงๆอ่ะ ทำวีซ่าอยากจะทำลูกขึ้นมาพร้อมกันนะคะ แต่ว่ามันด้วยเหตุผลทางกฎหมายอะไรหลายๆอย่างนะคะเออเราก็เลยยังยังไม่ทำลูกขึ้นมา พอพอเราได้บัตรเหลือง พอเราได้บัตรประชาชนอ่ะแฟนเขาก็อยากจะให้เรา เดินเรื่องเอาลูกสาวขึ้นมา แต่ตอนนั้นเรามีความรู้สึกว่า เออเรารออีกสักปีหนึ่งไหมเพราะว่าคือเราต้องไปโรงเรียน ภาษาเราก็ยังไม่ได้ ถ้าเราเอาลูกมาคือเราสงสารลูกอ่ะตัวเองตัวเราเองอ่ะเราก็ยัง เอาตัวไม่รอดแล้วเราจะเอาลูกขึ้นมา ไม่ใช่ว่าลูกเป็นภาระนะเราต้องเราต้องคิดบวกนะ ไม่ใช่ว่าเอาลูกขึ้นมาแล้วจะเป็นภาระของเราไม่ไม่ใช่ แต่เราต้องคิดถึงว่า ลูกเราอะ ถ้าขึ้นมาเราก็อยากจะให้เขาสบายเลยเนาะไม่ใช่แบบว่ามาแล้วแบบเอออะไรก็แบบไม่ราบรื่นตะกุกตะกักอะไรนี้อย่างนี้นะคะเราก็รอรอจนจนอย่างที่บอกนะคะไปโรงเรียนแล้วก็ปิดเทอมพอปิดเทอมแค่นั้นแหละค่ะ เออ <laughs> เออสามีเห็นแฟนเห็นเอ่อดูอัลบั้มลูกแล้วก็ร้องไห้ก็เลยเขาก็เลยแบบเป็นคน ตัดสินใจเลยว่าเออฉันไม่รอแล้วนะฉันไม่รอให้ปีหนึ่งอย่างที่อย่างที่เธอขอนะ ฉันจะไปทำให้เขาขึ้นมาเลยอะไรอย่างนี้แล้วก็เออพอเราเราก็ รู้แล้วนะคะว่าเราจะทนความคิดถึงลูกไม่ไหวเนาะ เราก็เลยเออตามนั้นแล้วเรื่องที่ว่าเอ่อทำวีเอ่อไปเที่ยวสิบวันแล้ววีซ่าออกอันนี้ก็คือเอ่อเราขอตั้งแต่ต้นเดือนต้นเดือนกรกฎาตั้งแต่ปิดเทอมต้นเดือนกรกฎานะคะแล้วเราไปเที่ยวที่ซัมสือนี่จะเป็นรู้สึกว่าจะเป็นช่วงเอ่อปลาย เอ่อปลายเดือนนะคะแต่ว่าจำนวนวันที่เราไปคือสิบวันแต่พอเรากลับมาก็คือเราได้จดหมายว่าให้สามารถไปรับลูกขึ้นมาได้ก็ทั้งหมดก็ก็ประมาณหนึ่งเดือนใช้เวลาแค่หนึ่งเดือนนะคะถ้าเป็นเกี่ยวกับลูกเพราะว่าที่เดนมาร์กนี่นะคะ อย่างหนึ่งที่เขา ถือว่าสำคัญที่สุดนะคะ คือเด็ก เด็ก ควรได้อยู่กับพ่อกับแม่ เขาจะเขาจะแบบว่า เห็นความสำคัญตรงนี้มาก นี่คือคือเป็นข้อดีอย่างหนึ่งเลยนะคะ ของของของเดนมาร์กเนาะอืมพอ อันนั้นพอเราวีซ่าลูกออกอะไรอย่างนี้แล้วก็เออเตรียมหาวันหา เวลาพักร้อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปรับลูกนะคะ ก็ไปรับลูกช่วงรู้สึกว่าจะปลายเอ่อเดือน September กันยา ปลายกันยา เพราะเพราะว่าเราก็ต้องดูเวลา plan เรื่องงานเรื่องอะไรด้วย ก็ ไปรับเอ่อเดือนเอ่อกันยาแล้วก็ไปอยู่ประมาณสองอาทิตย์ แล้วก็พาลูกสาวกลับมา เขาก็เต็ม เอ่อสี่ขวบ เขาก็ได้จัดงานวันเกิดครั้งแรกกับแม่ ที่เดนมาร์กนะคะ ก็เป็นอะไรที่ happy ค่ะ เออ จะเล่าให้ฟังอีกอีกอีกอย่างหนึ่งนะคะ เออตอนที่เจอกับแฟนเนาะเขาก็บอกว่า โอ๊ย <laughs> ดีใจจังเลย มีมีแฟนเป็นคนไทยเนี่ย เออแฟนต้องทำกับข้าวอาหารไทยอร่อยแน่เลยนู่นนี่นั่นนะ เขาก็บอกว่า ไปชวนลูกน้องที่ทำงานนะคะ บอกว่าเออเนี่ยฉันมีแฟนคนไทยนะ มาทานข้าวบ้านฉันสิ เออคุณขาคุณไม่ได้ถามแฟนคุณเลยนะคะว่า <laughs> อีฉันน่ะทำกับข้าวไทยเป็นไหมทำกับข้าวเป็นหรือเปล่า เพราะว่าตอนที่อยู่เมืองไทยนะต้นซอยยันท้ายซอยกับข้าวเต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็เราก็ทำงานกลับมาบ้านก็ก็ค่ำมืดเนาะเราก็เป็นเป็นแม่บ้านเป็นแม่บ้านมือถือช่วงนั้นเราก็คือทำกับข้าวไม่เป็นนะคะ เราก็เฮ้ยทำไงดีวะเออเดี๋ยวจะมีแขกมาทานข้าวที่บ้าน <coughs> โทรเลยค่ะ โทรกลิ้งกลางหาอามั่งหาเพื่อนมั่งหาพี่มั่งบอกถ้าทำสามเมนู แล้วก็โทรไปหาสามคนเพราะว่าแต่ละคนเขาก็จะทำเมนูของเขาแบบว่าคนละเมนูที่อร่อยนะคะ แล้วก็โทรไปถามว่าเออพี่จะทำเมนูนี้นะแขกมาเราจะต้องใส่อะไรมั่งอะไรมั่งเราก็จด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 ไว้นะคะ สมัยก่อนมันยังไม่มี YouTube เนาะสมัยก่อน YouTube อะไรพวกนี้มันยังไม่มีนะคะ ถ้า Google เออ Google ก็อาจจะมีนะคะ แต่ว่าตอนนั้นมาคือคือเรายังไม่ได้เอ่อไปยุ่งเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์อะไรของเขาเนาะเราก็โทรแล้วก็จดจดจดไว้นะคะ แล้วเราก็ลองทำค่ะค่ะ ปรากฏว่าก็โอเคก็ก็ก็ผ่านนะคะก็ผ่าน แต่ตอนที่จะทำวีซ่าให้ลูกขึ้นมา นี่ก็เป็นเอ่อเป็น <laughs> เขาไม่ไม่ได้เรียกว่าเป็นปัญหา แต่เราเป็นคนที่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 คิดมาก แล้วก็คิดแบบว่าเนคิด negative ไปก่อนอะคือเรื่องมันยังไม่เกิดแต่เราต้องคิดว่าโอ๊ยมันต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ทั้งทั้งที่ที่จริงอะมันไม่ได้ยากอย่างที่เราอย่างที่เราคิดไว้นะคะแล้วก็บอกว่า เออคุยกับอาอาเขาก็บอกว่าเนี่ยถ้าเอาลูกมาอยู่นะ ต้องจัดงานวันเกิดให้เขานะ ต้องเชิญแขกมาต้อง ทำกับข้าว ตายแล้วเราเป็นคนที่ทำกับข้าวไม่เป็น ตายแล้วเราแล้วจะเอาลูกขึ้นมายังไงวะเนี่ยมาแล้วต้องมาทำกับข้าวด้วยอะไรเงี้ยเราก็บอกโอ๊ยแต่พอมาเอาเข้าจริง ๆนะคะเราก็ ทุกอย่างอะเนาะมันก็ต้องเริ่มจากศูนย์เนาะเราก็เริ่มจากศูนย์แล้วก็ค่อยๆหัดทำหัด เออมีเมนูไหนที่เราอยากกินนู่นนี่นั่นแล้วก็เออเออแล้วก็พอเราใช้คอมพิวเตอร์อะไรของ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 แฟนได้เนาะเราก็เข้าไปในเอ่อ Google แล้วก็ไปหาว่าเมนูไหนที่เราอยากกินแล้วก็ปริ้นออกมานะคะแล้วก็หัดทำหัดอะไรทุกวันนี้ก็ก็ทำได้นะคะ ถ้าเป็นอาหารพวกเอ่อกระทงกะทินี่โอ้ย ใช้ได้ค่ะรสชาติใช้ได้ ก็ขุนแฟนนะคะตั้งแต่น้ำหนักจากเจ็ดสิบหกนะคะตอนนี้ก็ร้อยกว่าโลอะค่ะก็กะทิล้วนๆนะคะแล้วก็เอาเมนูที่เราถนัดเนาะแล้วก็เออถ้าเป็นอาหารอีสานพื้นบ้านนี่เราก็เป็นบางเมนูเราก็จะทำได้อยู่ อะไรอย่างนี้นะคะคือเพื่อนบอกว่าก็โอเคอร่อยอยู่อะไรอย่างนี้นะคะ นั่นแหละค่ะเออฟังไปก็วกไปวนมาเนาะเพราะว่าเราไม่มีสคริปต์มาค่ะเราก็แบบว่าเออนึกถึงได้เรื่องไหนแล้วก็แล้วก็เอามาเมาส์มอยให้ฟังกันเนาะเออจะเล่าว่าพอเรารับลูกมา มันก็ ไม่ได้ง่ายเนาะเราก็ต้องหยุดอยู่กับลูกประมาณสองเดือนเพื่อที่จะให้น้องเขาปรับตัวเนาะเพื่อที่ให้น้องเขาปรับตัวให้เข้ากับพี่ๆเพราะว่าสามีเขาก็มีลูกติดมาจากเอ่อเมียเก่าเขาสามคนเราก็ต้องให้เวลาลูกปรับตัวให้เข้ากับพวกพี่ๆแล้วก็ให้เข้ากับ สังคมของเดนมาร์กเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ โรงเรียนอนุบาลที่ห่างกันสี่กิโลอ่ะคือที่เขาเต็ม นะคะที่เขาเต็มแล้วเราก็ต้องไปหาไปหาในตัวเมือง เอ่อซึ่งเป็นเมืองใหญ่กว่านิดนึงที่ห่างกันไปประมาณ หกเจ็ด กิโล แต่ว่าคือทุกเราต้องเราต้องจองที่จองอะไรนะคะก็ก็ใช้เวลาก็ใช้เวลาพอสมควรเนาะแล้วเราก็ไปได้ที่ที่ห่างออกจากบ้านไปประมาณเจ็ดกิโล นะคะสองเดือนที่เราอยู่กับลูกก็คือเราก็หยุดแล้วก็ลาโรงเรียน ภาษาเพื่อที่เราจะมาดูแลลูก เตรียมความพร้อมให้ลูกนะคะ ก็ ก็เป็นอะไรที่ดีอะค่ะพอเราได้มีลูกมาอยู่ด้วยนะแล้วก็มีความสุขแล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องคิดถึงลูกก็คือ แล้วก็ ตั้งเป้าหมายแค่ว่าเราต้องเรียนภาษาให้จบแล้วก็ เราจะได้หางานทำ แต่ปรากฏว่ามันก็มีอะไรมาให้ตื่นเต้นนะชีวิตนี้มีอะไรที่ตื่นเต้นตลอดเวลานะคะตั้งแต่ตอนมาใหม่มีอะไรให้ตื่นเต้นตลอดเวลา เออเรื่องคือมีอยู่ว่าพอลูกได้ได้เอ่อ ได้ที่เรียน ลูกก็ต้องไปโรงเรียนแม่เองก็ต้องไปโรงเรียนแล้วทีนี้ เอ่อสามีเองเขาก็ต้องไปทำงาน เขาต้องจริงๆแล้วอ่ะเขาต้องไปทำงานตั้งแต่เอ่อเขาออกจากบ้านประมาณตีห้าครึ่งเพราะว่าเขาเป็นคนขยันเนาะเขาก็แต่ดีอย่างหนึ่งคือว่าคือว่าออฟฟิศของเขาอ่ะอยู่ติดกับบ้านก็คือประมาณเจ็ดโมงเขาก็จะมารับเขาก็จะมารับเอ่อ ทั้งแม่ทั้งลูกนะคะแล้วก็จะส่งลูกที่โรงเรียนอนุบาลก่อน พอส่งลูกเสร็จพ่อเขาก็ขับขับไปทำงานเลยส่วนแม่ก็ต้องอยู่กับลูกแป๊บหนึ่งนะคะ เราก็ต้องอยู่ให้ลูกชิน เพราะว่าภาษาเขาไม่ได้เลย แต่ว่าไม่ใช่ว่าแม่ได้นะคะ ภาษาเราก็พูดภาษาอังกฤษอะไรกับครูกับอะไรได้อยู่ แต่ว่าเราก็พยายามที่จะพูดภาษาเดนภาษา Danish เท่าที่เราจะพูดได้นะคะ ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปจะยาวไปนะคะ ก็สำหรับ Story Life อี พี สอง นี้นะคะ เราก็จะขอจบไว้ตรง ลูกได้ที่เรียน แล้วก็ไปส่งลูกที่โรงเรียน แล้วมันก็จะมีอะไรที่ตื่นเต้นมาเล่าให้ฟังอีกใน story หน้านะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะคะ ยังไงวันนี้ Namhorm DK Channel ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ